รู้จริงหรือฟังเขามา สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เทรดอย่างเต่า อี พี ที่ สิบสอง คุณผู้ชมจำคลิปที่ผมเล่าเรื่องการลาออกจากงานประจำมาเทรดได้ไหมครับ จะมีคอมเมนต์ประเภทที่แบบว่า แค่เนี้ยใครๆก็คิดได้ปะ แค่เนี้ยฉันรู้แล้วปะ รู้ผ่านการฟัง รู้ผ่านการคิด กับรู้ผ่านการกระทำผ่านหน้างานนั้นไม่เหมือนกัน เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับผมก่อนอื่นครับคุณผู้ชมนะครับ รีวิวนะครับ จากที่เป็นการเทรดแบบ Survival Week แรกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าผมสลับมาใช้บัญชีโปรเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเรื่องของ spread มันจะแคบกว่าเนาะนะครับ week แรกของการเทรดแบบ Survival Mode ครับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมทำ พอผมทำเนี่ยมันก็เลยดูง่าย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ทำจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเทรดไปทั้งหมดครับคุณผู้ชม สิบสาม เทรด win rate นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือชนะทุกออเดอร์ คุณผู้ชมก็เห็นผมโพสต์กำไรทุกออเดอร์ เพราะว่ามันยังไม่ถึงคราวแพ้ แต่สักวันครับคุณผู้ชม มันก็จะแพ้เหมือนเดิมนะครับ ก็กำไรของ week แรกครับคุณผู้ชมบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเช่นเคยครับคุณผู้ชม ผมถอนเงินออกแบบที่ผมกระทำกับพอร์ตเต่าที่เป็นพอร์ตร้อยเหรียญไงครับ ก็คือใช้วิธีเดิม ชนะแล้วก็ดึงเงินทุนออกไปเรื่อยๆ อันนี้คือผลงานของ week แรกนะครับ กำไรก็ร้อยดอลลาร์ประมาณนี้ ทีนี้ครับผมตามที่ผมได้เล่าให้ฟังครับผมว่าผมตั้ง goal อะไรยังไงใช่ไหม อี พี ก่อนๆนะว่า goal เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถโหลดได้ในคลิป Survival Mode นะครับ มีไฟล์ Excel แจก ใครอยากได้ไปโหลดเอานะครับ ที่คลิปนั้นเลย ก็จะเห็นครับผมว่าผมตั้งไว้ครับผม สามร้อย บาท ก็คือเราจะกิน สามร้อย บาทต่อวันสมมตินะครับ เป้าเนี่ยคือ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ครับผม สองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยประมาณสัก หกสิบห้า ดอลลาร์ แต่ week แรกของเรานะครับ ก็ได้ไปแล้ว หนึ่งร้อย ดอลลาร์ครับผม หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยมันก็ทะลุเป้าแรกใช่ไหมพี่ๆทะลุเป้าแรกแต่ก็ไม่ถึงเป้าสอง เพราะว่าเป้าสองต้องใช้ หนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์ครับผมประมาณสักวันละห้าร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์ เรา hit target แรกแต่ไม่ถึง target สอง เราก็จะชั่งน้ำหนักไปแบบเนี้ยทุก week ทุก week ทุก week ครับผมว่าแต่ละ week เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง เปิดเดือน July มาก็สวยๆเลยนะครับผมก็ตามนี้ครับผมเลเวลสามเนี่ยนะครับวันละพันเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าจะถึงตอนไหนครับผมอาจจะต้องแบบให้พอร์ตไซส์พันดอลลาร์หรือไม่ก็ สองพัน ดอลลาร์ประมาณนู้นน่ะมีโอกาสถึงนะครับ บทเรียนที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังจากที่ผมบอกใช่ไหมว่าผมจะเผาโหลดนะครับห้าร้อยดอลลาร์เนี่ยผมจะแบ่งเป็นสิบชุดก็คือห้าสิบนะสิบอันนะครับปรากฏว่า week แรกไม่โดนเผาแต่ได้เพิ่มมาสองครับผมพอร์ตนี้ต้องแพ้ติดกันสิบสองครั้งพอร์ตถึงจะแตกนะครับผมก็สะสมสายป่านแบบที่ผมทำกับพอร์ตเต่าในรอบก่อนเลยนะครับอย่างที่สองครับคุณผู้ชมนะครับฝึกเป็นเศรษฐีไม่ใช่คนจนครับผมจำเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหมว่าลาออกจากงานประจำมาตอนที่เราลาออกจากงานประจำมากับเทรดไปด้วยทำงานประจำไปด้วยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขา ลาออกจากงานประจำที่เดือนชนเดือนมาใช่ไหมครับ แล้วมาเทรดแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าแค่สลับจากงานประจำที่เดือนชนเดือน เปลี่ยนมาเป็นเทรดแบบเดือนชนเดือน มันจะเป็นคนหิวโหยหิวเงินตลอดเวลาเหมือนเดิมคุณผู้ชมสังเกตไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะแชร์หรือว่าสื่อเพิ่มเติมก็คือ คุณผู้ชมจะเห็นกับผมว่า พอผมแบ่งเงินมาให้รางวัลตัวเองบ้าง แต่ไม่มากจนเกินไปผมเทรดได้เท่าไหร่ครับผมเมื่อกี้ร้อยดอลลาร์ใช่ไหมร้อยดอลลาร์ประมาณ สามพัน นะครับ แต่ผมไปกินซุกี้ตีน้อยครับคุณผู้ชมมันมีโปรนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเกิดว่าเป็น สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นอ่ะไอสาขานั้นอ่ะมันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า การเป็นเทรดเดอร์ข้อดีก็คือ เราจะสามารถไปร้านหรือว่าไปรับโปรโมชั่นในสถานะที่คนอื่นทั่วไปเนี่ยไม่สามารถไปได้เพราะว่าคนที่เขาทำงานประจำเขาอาจจะเลิกห้าโมงเย็นมันเลยเวลาโปรไปแล้ว หรือว่าคนที่ไปรับลูกคุณพ่อคุณแม่ที่ไปรับลูกแบบเนี้ย พอรับลูกมาถึงร้านก็จะเลยเวลาห้าโมงเย็นไปแล้ว ข้อดีของการเป็นเทรดเดอร์คือมันอิสระ แล้วก็สามารถได้โปรอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่สามารถได้ เพราะว่าเราเป็นอิสระเราไปเวลาไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะครับสำหรับการเป็น full time นะครับ แต่ว่าตรงนี้ครับผมทำไมผมถึงบอกว่าไม่ให้กินมากเกินไปหรือว่าไม่ให้รางวัลตัวเองมากเกินไป เพราะ การให้รางวัลตัวเองแบบนี้ครับผมมันเป็นการเผาโหลดทิ้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเงินสำหรับการเทรดของคุณผู้ชมนะมันจะ drop ลงถ้าเราอยู่บนโหมด Survival เงินไอ้ สามพัน บาทที่ได้มาเนี่ยผมไม่ได้ใช้หมด ผมก็ไปเก็บเป็นโหลดเผื่อวันหนึ่งผมแพ้มานะครับมันก็จะมีเงินก้อนนี้มาเป็นทุนสำรอง เช่นเดียวกันกับคุณผู้ชมที่ทำงานประจำถ้าคุณผู้ชมลางานออกมาแบบเนี้ยไอ้โหลดที่คุณผู้ชมเทรดได้เนี่ยมันจะโดนเผาจากการกินข้าวของคุณผู้ชมนะครับแต่อันนี้คือผมมี พอร์ตใหญ่อะคอยเลี้ยงผมอยู่พอร์ตเนี้ยก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ผมก็จะเก็บสะสมเป็นโหลดแบบนี้ไปนะครับทีนี้ครับผมอย่างที่สี่ที่อยากให้ผู้ชมระลึกไว้เสมอหรือว่าการกระทำผ่านหน้างานจริงอ่ะ คุณผู้ชมเห็นคนที่ทำธุรกิจแล้วเขาชิบหายไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคนพวกนี้เขาขายของได้เขาจะเอาเงินกิจการมาเป็นเงินตัวเองแล้วพอไม่มีเงินหมุนถึงทำให้ชิบหายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์หรือว่าอะไรก็ตามแต่จะมีคนที่หน้ามึนเอาเงินกิจการไปใช้เพราะฉะนั้นครับผมสิ่งที่ผมบอกว่ารู้จริงอ่ะผ่านการฟังกับรู้ผ่านการปฏิบัติมันไม่เหมือนกันสิ่งที่ผมกำลังพยายามทำให้คุณผู้ชมดูคือผมหาเงินได้ร้อยเหรียญใช่ไหม สามพัน ผมแบ่งให้ตัวเองไปกินแค่สองร้อย มันเป็นเหมือนเงิน สามพัน ที่เป็นกำไรเนี่ยคุณผู้ชม เพิ่มมาสองโหลดเนี่ยเราเอาไปเป็นเงินหมุนเงิน สามพัน นั้นคือเงินของกิจการแล้วจ่ายเป็นค่าพนักงานให้ผมกินของวีคนี้แค่สองร้อยครับ ถ้าเกิดว่าเราแบ่งเป็นธุรกิจแบบนี้ครับคุณผู้ชมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เงินเราอะนะครับยิ่ง stack มาก เราก็จะมีอิสรภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับพอร์ตใหญ่ผมใช้วิธีนี้ ผมใช้วิธีการเทรดไปกอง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 ไว้ แล้วให้เป็นเงินเดือนตัวเอง นั่นหมายความว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ผมไปซื้ออะไรชิ้นใหญ่ๆ แล้วเงินเทรดผมไม่มี มันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ไปซื้ออะไรมั่วซั่ว ไปซื้อ iPhone เครื่องละห้าหมื่นไปซื้ออะไรเครื่องละห้าแสนหกแสนแบบเนี้ย มันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าผมให้เป็นเงินเดือน เงินที่เทรดได้ก็เป็น stack เป็นเงินธุรกิจไป คุณผู้ชมพอจะ get feel ไหม นี่จึงเป็นเหตุผลของผมว่าทำไมผมถึงอยู่ได้ทำไมพวกเทรดเดอร์ full time เขาถึงอยู่ได้ เพราะว่าเขามีการ stack เงินไว้แบบนี้แล้วแบ่งเงินให้ตัวเองใช้ โดยที่จำกัดวงเงินไว้เผื่อวันหนึ่งวันไหนที่แบบว่าเราชิบหายเราพังจากการเทรดขึ้นมา มันจะมีเงินชุดนี้หล่อเลี้ยงอยู่ แต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นในโซเชียลมีเดียบางทีอะเทรดได้หนึ่งแสนอะเขาก็จะไปไปบิน first class ไปทำอะไรที่มันแพงๆ และสุดท้ายครับผมพอวันหนึ่งที่มันพังมา คุณผู้ชมก็เลยเห็นสัมภาษณ์แบบเจ๊งจาก forex สองล้านแต่แต่ก่อนเคยไปเที่ยว เนี่ยครับพี่ๆเขาใช้เงินไม่เป็น นี่คือตัวอย่างคนใช้เงินไม่เป็น เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชม เวลาคุณผู้ชมเทรดได้มา โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่มีงานประจำอ่ะไม่ต้องลาออกนะครับ ให้เทรดเงิน stack เนี่ยเป็นเงินธุรกิจแบบเนี้ยให้ได้มากที่สุด แล้วค่อยๆแบ่งมาใช้ ตัวอย่างเช่น คุณผู้ชมอาจจะเดือนหนึ่งอ่ะเทรดได้หมื่นหนึ่งใช่ไหมจากการเทรดแบบเนี้ยหมื่นหนึ่งนั้นให้เป็นบัญชีธุรกิจใช่ไหม แล้วคุณผู้ชมอาจจะแบ่งมากินแค่ สามพัน แบ่งมากินแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินที่เทรดได้แบบนี้ก็ได้ ผมใช้วิธีนี้นะครับ เราก็เลยอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะเทรดได้ไหมพรุ่งนี้จำเป็นต้องเทรดไหม แม้ว่าผมจะเป็น day trade บ้างในบางวัน ผมไม่ได้เทรดทุกวัน นี่เป็นเหตุผลของผมว่าทำไมผมถึงไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน เหมือนกับใครบางคนที่แบบว่าเทรดวันละสี่ห้ารอบเทรดวันละกี่ไม้เทรดเทรดวันเท่านั้นเท่านี้ เพราะว่าเนี่ยครับผมผมมีเงิน stack ไว้ไง แล้วก็อย่างที่หกที่คุณผู้ชมต้องลองทำก็คือ คุณผู้ชมลองกดชีวิตตัวเองให้ต่ำที่สุดในชีวิตว่า ถ้าเราประหยัดสุดๆเนี่ยเราจะใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือน เมื่อเผื่อวันไหนวันหนึ่งคุณผู้ชม stack เงินได้เยอะพอแล้วคุณผู้ชมจะลาออกจากงานประจำอ่ะคุณผู้ชมจะได้ว่าอ๋อฉันใช้เงินประมาณนี้แหละ ตัวอย่างเช่นครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ร้านป้าขายอาอาหารตามสั่งใช่ไหมคุณผู้ชม สั่งพิเศษเนาะเมนูพิเศษของป้าเนี่ยนะครับจะหกสิบบาทครับคุณผู้ชม ถ้าผมกินก็ผมจะกินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนั่นหมายความว่า ผมจะใช้เงินครับผมหนึ่งวันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับการกินนะครับสำหรับสองมื้อเนาะถ้าเกิดว่ามื้อเย็นอ่ะผมเผื่อไว้พี่ๆมื้อเย็นผมเผื่อกินอีกร้อยนึงนะครับหนึ่งร้อยนะครับอันนี้เผื่อไว้เฉยๆนะครับก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบบาทต่อวัน นั่นหมายความว่าเฉพาะเงินค่ากินนะครับ ก็ถ้าคูณ สามสิบ เข้าไปครับผม วันไหนใช้ไม่ถึงก็เก็บสะสมไว้ ถ้าตีกลมเนี่ยประมาณสัก หกพัน หกพัน กว่าประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น หกพัน กว่าแบบนี้เราเราก็เห็นว่าโอเค เผื่อไปเลย เจ็ดพัน สองร้อยดอลลาร์ต่อเดือน เราไม่ตายแล้วนะ เงินกินเรามีแล้วนะ แบบนี้ครับผม อยากให้ฝึกเช็ค limit ตัวเองครับผมว่ามันได้เท่าไหร่ เทรดไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากับสภาพที่เราเป็น หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมทำทุกอย่างให้มันเสถียรแล้วค่อยใช้ชีวิตที่อัปเกรดขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งไปอัปเกรดเร็วจนเกินไป เพราะหลายคนเนี่ยไปอัพไลฟ์สไตล์ให้มันตามรายได้ ถ้าเกิดว่าอัพไลฟ์สไตล์ตามรายได้เมื่อไหร่ครับผม ชิบหายเมื่อนั้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะแบบไม่มีอิสรภาพทางการเงินนั่นเองนะครับ ก็บทเรียนในวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ผมว่าไอคนที่บอกว่ารู้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่มีใครเทรดให้ดูเลย ก็เลยอยากแชร์ให้คุณผู้ชมว่าตอนที่เราคิดอะกับตอนที่เราทำเนี่ยมันจะมีอุปสรรค คุณผู้ชมเห็นกับผมว่าพอร์ตเต่าของผมเนี่ยไอพอร์ตร้อยหนึ่งอ่ะมันก็มีอุปสรรค มันก็มีแพ้ มันก็มีวันหัวเสีย มันก็มีอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติได้โอเคอ่ะ มันก็จะกลับมาได้แบบนี้แล้วแหละ ไอพอร์ตเนี้ยที่ผมกำลังเทรดให้คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีวันที่แย่ มันก็จะมี week ที่ขาดทุน มันก็จะมี week ที่แบบดีบ้างไม่ดีบ้างอยู่ดีครับคุณผู้ชม นี่คือเหตุผลครับผมว่าไอ้ที่บอกว่ารู้อ่ะ รู้จริงๆ ผ่านการทำหน้างานมาแล้วทำมาแล้วและก็ยังทำอยู่อยู่ต่อไปกับฟังเขามานะมันต่างกันมากนะครับผู้ชม เหมือนกับการแก้ปัญหาของนายกปัจจุบันเนี่ยกับพี่ๆทหารใช่ไหมที่แบบว่ามีเรื่องกับประเทศเพื่อนบ้านแบบเนี้ยพี่ทหารที่อยู่หน้างานกับนายกที่นั่งอยู่ในห้องแอร์วิธีแก้ปัญหาไม่เหมือนกันครับผมเพราะว่าหน้าที่เขาคือป้องกันประเทศ คนที่อยู่หน้างานเนี่ยจะรู้ครับผมว่าจะแก้ปัญหาแบบไหนดีนะครับก็ไอเดียวันนี้ครับผมของที่แพงที่สุดคือข้อสี่นะครับผู้ชมที่จะทำให้เราไม่ชิบหายไปก่อนในของแพงสุดคือข้อสี่นะครับก่อนจากการเนี่ยผมสั้นๆนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมใช้เนาะผมเอาไว้ในหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาครับผมเป็น อีบุ๊กสามารถอ่านได้ผ่านไฟล์ Google Doc นะครับก็มีโปรลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับผมก็ สามสิบดอลลาร์ครับผม เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับในหนังสือเนี่ยก็จะมีท่าเทรดที่ผมใช้ท่าเทรดพอร์ตเต่านี่แหละใช้ท่านี้แหละเทรดพอร์ตเต่าเนี่ยนะครับเรียบง่ายไม่ซับซ้อนจำเป็นภาพได้ครับผมแล้วก็ในพอร์ตเต่าเทรดยังไงครับผมมีเขียนบอกไว้หมด case study ตอนนี้ประมาณสัก หก ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบหก เคสก็ผมจะเทรดซ้ำๆวนๆท่าเดิมให้คุณผู้ชมดูนะครับใครสนใจทักมาได้ที่เพจนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาโบรกเกอร์อยู่นะครับเพจอย่างเต่าเนี่ยใช้บัญชีของ IUX นะครับเรื่องของใบอนุญาตมีครบครันครับผมทั้ง เอ ซิก และก็ เอฟ เอส ซี เอ คะแนนรีวิวจาก WikiFX ครับผม เจ็ดจุดเจ็ดเก้า เต็ม สิบ แล้วก็จาก Trust Finance เนี่ย สี่จุดแปดเจ็ด เต็ม ห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความน่าเชื่อถือของโบรกเกอร์นั้นมีนะครับในส่วนของตัว IUX ครับผมแต่ก่อนเนี่ยผมใช้บัญชี Standard ตอนนี้ใช้บัญชี Pro ครับผม Standard เนี่ยฝากขั้นต่ำสิบดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำสามดอลลาร์ของ Pro ครับผมฝากขั้นต่ำห้าร้อยดอลลาร์แล้วก็ถอนขั้นต่ำห้าดอลลาร์เท่านั้นครับผมเรื่องของ swap ฟรี leverage สูงแล้วก็มี support คุยกับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเรื่องของการถอนครับผู้ชมถอนภายใน สองถึงสิบ นาที ปกติเวลาผมถอนผมจะถอนประมาณ สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มประมาณนี้ครับช่วงนี้จะ สองถึงสิบ นาทีไม่เกินนี้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์อยู่ฝาก IUX ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ